วันนี้มีแดดนะคะ ไม่หนาวมาก วันนี้แค่2 องศาค่ะ ไม่หนาวมาก
ไม่หนาวมาก
หาแดดกัน เอาไปตากแดดกัน มีแดดต้องรีบนะคะ อยู่ที่นี่ รอไม่ได้ ต้องรีบออกไปหาแดดก่อน ถึงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปก่อนนะคะ เราจะไปตรง Gunnebo Slott นะคะ วันนี้ แต่เราต้องผ่าน ทางเข้าก่อน ทางเข้าจะมีทะเลสาบ เดี๋ยวเราไปกันค่ะ โอ้ต้อง What price? Trail. ที่นี่นะคะ เขา ไม่ว่าจะ อากาศเย็น อากาศร้อน อากาศจะหนาว หิมะจะตก ฝนจะตก คนที่นี่นะ ไม่กลัวค่ะ ก็เกี่ยวกับอากาศ เป็นเรื่องธรรมดาของคนที่นี่ ยิ่ง อากาศร้อนยิ่งชอบ ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะ ที่เรามาตากแดด มากันประจำ แต่ไม่ได้มาว่ายน้ำที่นี่นะ ที่นี่จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ไปว่ายน้ำ เดี๋ยวไว้เราไปดูกันนะอีกที่หนึ่ง ช่วงหน้าร้อนก็คนก็จะเยอะ เยอะทุกที่อ่ะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนทุกคนรออากาศอ่ะ อากาศร้อนทุกคนก็รอ ติตี้ก็รอค่ะ อากาศร้อนนะคะ เบื่อหนาวแล้วตอนเนี้ย ที่นี่คือ Gunnebo นะคะ มันจะมีสล็อต มีทะเลสาบ แล้วก็มีพวกสวน พวกสวนผัก มีร้านอาหาร มีหลายโซนค่ะ สวยค่ะ อันนี้ยังอยู่ในโซนของทะเลสาบ เรามาเดินที่นี่บ่อย เพราะมันอยู่ใกล้บ้าน แล้วมันมีหลายโซนให้เดินไม่ซ้ำกัน เราก็แยกกันไปวันละโซนละโซน ถ้าเดินไหวนะคะ บางทีตีตี้เดินไม่ไหว ได้แค่ไหนก็แค่นั้น มีคนเดินกันทั้งวันนะคะ ที่นี่ คนไม่ขาด มีทั้งวัน ในช่วงวันหยุดก็จะเยอะนิดนึง วันนี้เป็นวันศุกร์ คนยังไม่ค่อยเยอะ ยิ่งวันไหน วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อากาศดี แดดดีคนยิ่งเยอะ แต่ส่วนมากเราจะเลือกมาในวันทำงาน ไม่มีคนวันนี้มีแดดนะคะ ไม่หนาวมาก แต่ที่เนี่ย ถึงแม้จะมีแดด อากาศก็ไม่ได้ใช่ว่าจะร้อนนะคะ ถ้าอุณหภูมิจะขึ้นต้องฝนตก แต่ถ้าเกิดมีแดดค่อนข้างหนาว วันนี้แค่ 2 องศาค่ะ ไม่หนาว ไม่ติดลบ คือไม่หนาว ที่นี่คือ Gunnebo นะคะ Gunnebo Slott ซึ่งจะมีในส่วนของปราสาทคือสล็อต แล้วก็จะมีในส่วนของสวนที่สามารถ ที่เขาปลูกผัก แต่ตอนนี้ปลูกไม่ได้ อากาศหนาว แล้วก็มีในส่วนของ ฟาร์มม้า แล้วก็มันจะมีในส่วนของเส้นทางอนุรักษ์ธรรมชาติ มีหลายโซน มีร้านอาหาร ในส่วนของร้านอาหารหรือว่าร้านของฝากก็จะอยู่ในช่วงอยู่ในโซนของสล็อต ของปราสาทนะคะ เราเดินมาใกล้จะถึงแล้วนะคะ ปราสาทชื่อว่า Gunnebo Slott ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ข้างหลัง รอบๆได้เลยอะค่ะ ข้างในไม่น่าเปิดวันนี้ คิดว่าคงไม่เปิด นี่คืออีกด้านหนึ่งนะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกด้านหน้าหรือด้านหลัง น่าจะด้านหน้ามั้ง ที่นี่ก็จะมีคนมาเที่ยวประจำเพราะว่าเป็น signature ของที่นี่นะคะ signature ของอำเภอที่ตีตี้อยู่ ปราสาทนะคะ ปราสาท Gunnebo หรือที่นี่เขาจะเรียกว่า Gunnebo Slott slott แปลว่าปราสาท ที่นี่ปราสาทจะเยอะ มีแตกต่างกันไป สวยไม่เหมือนกัน สวยทุกที่ แต่ก็มีความแตกต่าง ตัวปราสาทค่ะ ช่วงนี้ ไม่เปิดให้เข้าไปข้างใน เนื่องจากว่า โรคระบาด แต่ที่นี่เขาปลดล็อกแล้วนะ ปลดล็อกเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมา 9 กุมภาพันธ์ สำหรับที่นี่นะ คนชอบมาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกัน มาเจอบ่อย ก็มาถ่ายรูปแต่งงานกัน Take a photo around here. อันนี้ในส่วนของสวนนะคะ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าอากาศหนาวต้องมาตอนหน้าร้อนจะมีทั้งดอกไม้แล้วก็ผักเยอะแยะหมดเลย ผักที่นี่เขาก็จะปลูกไว้ ผักที่นี่เขาก็จะปลูกไว้ขายในร้านอาหารของเขาเอง นี่ค่ะข้างหน้าคือร้านอาหาร เนี่ยค่ะร้านอาหาร ร้านอาหารอยู่ข้างใน นั่งข้างนอกก็ได้ อันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนูพิเศษมั้งเมนู อันนี้เป็นเมนู น่าจะเป็นเมนูสำหรับวันนี้ อันนี้เป็นที่บอกทาง ป้ายบอกทาง ป้ายบอกทางค่ะ อันนี้ก็เป็นส่วนในโซนของสวนอีกที่หนึ่ง ไม่มีผัก เพราะว่าอากาศเย็นปลูกผักไม่ได้ ต้องรอหน้าร้อนนะคะ พามาชม ในส่วนหน้าร้อนก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งส่วนที่เราเห็นหลังคาสีแดง สีเหลืองนั่นเป็นออฟฟิศของที่ทำการที่นี่ แล้วก็ส่วนในโซนหลังคาสีแดงที่เราเห็นลิบๆนั่นเป็นโซนของฟาร์มม้านะคะ พอถัดจากฟาร์มม้าไปก็จะเป็นโซนของอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วค่ะ แต่วันนี้คิดว่าคงไม่ไปฟาร์มม้าเพราะว่าค่อนข้างจะเลอะสกปรก เพราะว่าอากาศมันเย็น เฉอะแฉะ แล้วยิ่งถ้ามีฝนด้วยยิ่งไม่อยากเดินไป ฟาร์มม้าจะอยู่ข้างหลังตรงนู้น ข้างหลังบ้านสีแดงอะค่ะ แต่วันนี้เราไม่ไปนะ มีพระจันทร์ที่นี่มีพระจันทร์กลางวันด้วยนะคะ เห็นไหม อันนี้คือแผนที่โดยรอบนะคะ ที่เป็นเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ขอแล้วก็มี ปราสาทด้วยที่ชื่อว่า Gunnebo Slott นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกว้างมาก ติตี้เดินไม่ไหว วันละนิดวันละหน่อย วันละโซน แบ่งๆกัน หรือมีชื่อเต็มๆเรียกว่าอีกอย่างหนึ่ง Gunnebo Slott och Trädgård Trädgård ติตี้ก็ไม่เก่งนะคะ ภาษาที่นี่อ่านค่อนข้างยากเนี่ยค่ะ ชื่อเต็มๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็ จบเนาะตีตี้พามาเที่ยว พามาเดินชมอีกหนึ่งสถานที่ที่ตีตี้ชอบ ตีตี้ชอบเดินเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ อากาศดีได้สูดอากาศได้เต็มปอด คลิปหน้าเราจะพาไปอีก ในหลาย ๆ ที่นะคะ ฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีค่ะ